วันนี้ผมอยู่ที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือว่า narit นะครับ อยู่กับพี่โบที่เป็นนักดาราศาสตร์อยู่ที่นี่ ก็เห็นพี่ดูเรื่องตัว reionization
ค่ะ ใช่ก็คือเราหาว่ากาแล็กซีที่ความสว่างเท่านี้ที่อยู่ระยะห่างออกไปเท่านี้มีจำนวนกี่ดวงต่อ1 volume ซึ่งมันจะไปตอบคำถามว่าทำไมจักรวาลของเรากลายมาเป็นจักรวาลที่ ionize ก็คือพวก neutral atom กลายเป็นไอออนก็แปลว่ามันจะต้องถูกรังสีหรือถูก energy บางอย่างที่ทำให้อะตอมพวกนั้น ส่วนมากจะเป็นไฮโดรเจน neutral ไฮโดรเจนกลายเป็นโปรตอนกับอิเล็กตรอน ซึ่งคนเขาก็ตามทฤษฎีก็คือคนเขาก็บอกว่ามันต้องเป็นแสงสว่างจากดาวในกาแล็กซีเนี่ยแหละที่มันออกมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดยิ่งมีจำนวนดาวเยอะที่มันสว่างมาก ๆ แปลว่ามีดาวที่อยู่ในกาแล็กซีนั้นเยอะ แปลว่ามี radiation เยอะที่มันจะหลุดรอดออกมา แล้วก็มาเป็น ionize หรือว่า reionize พวก neutral hydrogen พวกนั้นได้
แล้วก็ทำไมถึงสนใจเรื่องนี้อะครับ
พี่ว่าในทางดาราศาสตร์ปัจจุบันนะก็คือเราก็ทำอะไรที่เราคิดว่ามันยังไม่มีคนทำแล้วมันควรทำเพื่อที่จะไป verify อะไรสักอย่างได้ ถ้ามัน verify ได้มันก็ดีมันก็คือถูกต้อง แต่ถ้ามัน verify ไม่ได้มันก็จะส่งผลไปถึงทฤษฎีอะไรสักอย่างที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลง แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าแต่ละตัวตัวไหนน่าสนใจสุดๆอย่างเงี้ยพี่ว่ามันก็เท่าๆกันนะ แต่ว่าเราจะมองมุมไหน มันก็ต้องมีใครสักคนที่ทำที่อะไรที่ยังไม่มีคนทำมาก่อน ในอดีตมันก็เป็นสิ่งที่การทำอย่างเงี้ยมันก็คือนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ สู่ theory ที่มัน revolution ใหม่ๆ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าที่เราจะจับไปมันจะนำไปสู่อะไร
คือน่าสนใจเพราะว่ายังไม่มีใครทำแล้วก็ข้อมูลที่เอามามันอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม ใช่
ทาง theory อะไรสักอย่าง
ใช่ใช่